แนวทางลาวพัฒนาหลักการฮานอยของปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชประจำมื้อนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่ให้เด่น แปด หก ศูนย์ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ